สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันกับแม่ฟ้าใสให้แนวทางเลขนำโชคนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมแล้วนะคะ แม่ฟ้าใสก็จะมีแนวทาง มาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะคะ สำหรับแนวทางในวันอาทิตย์นี้นะคะ แม่ฟ้าใสก็ให้เด่นนะคะ 1 แล้วก็ 7 นะคะ 1 เด่น 1 แล้วก็ 7 นะคะ เด่น 1 กับ 7 ในวันนี้นะคะ แล้วก็ มี ชุดประจำวันนะคะ ชุดประจำวันอาทิตย์วันนี้นะคะชุดประจำวัน แม่ฟ้าใส จะให้ชุด2ตัวนะคะ มี 14 18 15 16 48 45 46 85 86 แล้วก็ 65อันนี้ชุดประจำวันนะคะ เป็นชุดประจำวันอาทิตย์นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะเป็นชุดประจำวัน อีกชุดหนึ่งนะคะเป็นตัวเลขที่ให้โชคในวันนี้นะคะสำหรับทุกท่านนะคะ ให้โชค ชุดให้โชคนะคะ ชุดให้โชคแม่ฟ้าใสก็มีเหมือนกันนะคะมี 14 15 23 28 54 59 67 63 83 แล้วก็ 89 นะคะ เป็นชุดให้โชคนะคะ ชุดให้โชคนะคะแล้วแต่จะชอบนะคะมี2ชุดที่แม่ฟ้าใส ให้นะคะ ในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ฟ้าใสก็อวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เมื่อมีโชคเข้ามาก็อย่าลืม ทำบุญนะคะ อุทิศบุญกุศลให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หมู่เทวดา เหล่าเจ้ากรรมนายเวรและก็สรรพสัตว์เพื่อเปิดทาง เสริมบารมี นะคะ โชคลาภการงานให้กับตนเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ